สวัสดีครับ จากเพจ บ้านกูมีดีนะครับ วันนี้เรามาดูมาชมพระเครื่องของ หลวงพ่อกวย วัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวย ชุตินทโล วัดโฆสิตารามได้สร้างปลุกเสกเอาไว้นะครับ ก็มีหลายหลากชนิดหลายประเภทนะครับ เรามาดูชุด เครื่องรางกันก่อนก็ได้นะครับ เบาๆนะครับ เราก็จะมี กุมารทองพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อกวยนะครับ แบบนี้เลี่ยมเดิมสวยๆแบบนี้นะครับ ก็ นี่ครับเป็นกุมารทองนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับ พิมพ์ใหญ่นะ ตอนนี้เหลืออยู่1องค์นะครับ ใครชอบก็ทักมาด่วนๆนะครับ
มาสิครับรออะไรล่ะ
ตอนนี้เรามี
มาสิครับ
เสือนะครับ ปีนี้ปีเสือก็มีเสือของหลวงพ่อกวยปี19เนื้อตะกั่ว ชุบทองนะครับกระไหลทองแบบนี้นะครับ
คุณเอาเท่าไหร่
เรามีสิงห์ นะครับ สิงห์ นี่ครับเลี่ยมเดิมนะครับ สิงห์งาแกะนะครับของหลวงพ่อกวยเลี่ยมเดิมนะครับ พยายามจะทำคลิปให้ชมนะครับ จะทำคลิปให้ชมว่ามีพระอะไรบ้างของหลวงพ่อกวยนะครับ
ตาหน้าเหมือนตีพ่อหรือเปล่า
งาแกะเนี่ยเมื่อกี้เรามีสิงห์นะครับ อันนี้เราก็มี นี่ครับ
ไม่คือพลาสติกไม่ได้แค่ติดเดียว
นางกวักนะครับนางกวัก
0.5
เนี่ย
0.5
นางกวัก
ได้แค่
เป็นรูปหัวใจนะครับ นิยมสุดปี21เลี่ยมเดิมนะครับ แบบนี้สวยๆนะครับ เราก็จะมีพิมพ์นี้นางกวักนะครับ นางกวักพิมพ์นี้ นี่ครับ ไม่รู้ว่า ภาพจริงเห็นชัดไหมนะครับ ไม่รู้ว่าภาพเห็นชัดหรือเปล่า พยายามซูมให้ดูเนื้อนะครับ เพราะว่า ด้วยแสงมันอาจจะ ไม่ชัดมากนะครับ แต่ว่า พระเนี่ยสวยเดิมนะครับ พระสวยเดิม
ก็บอกว่า
นะครับ แล้วก็มี นี่ครับ องค์นี้เป็นพระคงนะครับ เป็นพระคง ล่ำมากนะครับ ล่ำมากคมชัดอกใหญ่เสียงโตนะครับ หลวงพ่อกวยสร้างไว้นะครับ ปลุกเสกไว้
เก๋ผิดวัดอะน้อง
สีเป็นทูโทนนะครับ สวยมาก
จบเลยเนี่ย
นะสวยมาก
ผิดวัดอะ
มี นี่ครับ นางพญา
เออพี่กำลังหาของเล่นอ
ซุ้มคู่นะครับ
อยู่วันเดียวน้องยา
นางพญาซุ้มคู่แบบนี้นะครับ
ปาก ปาก
นางพญาซุ้มคู่สวยๆเลยนะครับ
ปาก
องค์นี้
ปาก
แล้วก็มีราคาแบ่งนะครับ
ปาก
มีราคาแบ่งปัน
ก็เหมือนเขาก็ไว้ที่ห้องไง
ขุนแผน นะครับ ขุนแผนแล้วก็มี ขุนแผนแล้วก็มีเนื้อ นี่ครับ องค์นี้สวยมาก
คำไหนคำนั้นบอกแล้วบอกด้วย
ขุนแผนชมตลาดเนื้อว่านนะครับ แบบนี้
ไปฝึกมาก่อนแล้วค่อยมา
สวยจัดมาก สวยจัดมากเป็นเนื้อว่านนะครับ
หมดแล้วหมดสิทธิ์แล้ววันนี้แพ้คือแพ้
ตัวจริงเสียงจริงเสียงคมชัดมากนะครับ เป็นขุนแผนเนื้อดินเจ็ดป่าช้าแบบนี้นะครับเป็นขุนแผนปลุกกุมาร
พูดเองว่าตาสุดท้าย
นะ ขุนแผนปลุกกุมารตรงนี้สวยสวยมาก
อะไร โอบอกว่าอีกตาหนึ่ง
เนี่ย
ไปไหนละอีกตาหนึ่งกูหมดแล้ว
สวยจัดมาก นะ แบบนี้นะครับ
รอบของวันนี้หมดแล้ว
ใครชอบอะไรก็ลองทักเข้ามานะครับลองทักเข้ามา นี่ครับเป็นขุนแผน จตุรพิธพรชัยนะครับแบบนี้นะครับจตุรพิธพรชัย
เหล่งต้องเจอผู้เล่นนี้เป็นเวลา5 นาที ฉันได้แต่เชิญไม่ได้
มีหลากหลายพิมพ์นะครับ มีหลากหลายพิมพ์มากเลย มีสะดุ้งกลับนะครับนี่ เป็นพิมพ์สะดุ้งกลับสะดุ้งมารนะครับมีทั้ง
เจอไป 30,000ต่อ 17,000 อันนี้อะไรเนี่ย
เนื้อดินเผานะครับ แล้วก็เนื้อดำนะครับแบบนี้
36,000 ต่อ 23,000 สวย
สวยเดิมนะครับ
50,000 ต่อ80,000
สวยเดิมผิวพรรณ นี่ครับ ไข่ขึ้นธรรมชาตินะครับมีหน้ามีตานะครับแบบนี้ หรือว่า จะเป็น ขุนแผน
ยาวที่รัก
แบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับแบบนี้ ขุนแผนไก่ชนนะครับแบบนี้
ไปล้าก่อนแล้วค่อยพูด
ขุนแผนไก่ชนนะครับแบบนี้ สวยๆเดิมๆนะครับ สมเด็จสุขโตนะครับนี่
เอาจบไปก่อน
ครับจริงๆแล้วมีอีกหลายหลักพิมพ์นะครับ มีอีกหลากหลาย มีสมเด็จซีรีส์ปี21นะครับมีสมเด็จปกโพ นี่ครับสมเด็จปกโพในเลี่ยมเดิมวินเทจฐานผ้าทิพย์แบบนี้ก็มี
มีเหล่งมันมาห้าวท้า1-1
นะครับ วันนี้รู้สึกภาพมันจะมัวๆนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงผมแก้ไขแล้วผมจะ
ไม่ได้ห้าว
มาให้ ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ใครที่ชอบพระ นะครับของหลวงพ่อกวยนะครับของหลวงพ่อกวยนี่ครับ
ถ้าเราไม่ถึงตัวนั้นจริงๆอย่าห้าวไปท้าใคร
อันนี้อยู่ในกล่องเดิมนะครับเป็นสมเด็จข้าวสารดำนะครับแบบนี้ ข้าวสารดำ มีเยอะนะครับ ใครที่ชอบนี่ครับ เป็นนาไม้งิ้วดำนะครับแบบนี้ นะ
เห็นดู
สวยเดิมมาก
ไงให้ดูจะเล่น
นะ
ว่า
ก็ใครที่สะสมชอบเก็บหาวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยนะครับผมยังมีอยู่ อีกเยอะเลยนะครับมีทั้งสังฆจายพระปิดตาชุตินทโลนะครับ มีนี่ครับโอ้สวยมากนะครับสวยมาก มี นี่ครับมีทั้งพระ ศิวลีนะครับแบบนี้ พระศิวลีเนื้อดินสีดอกพิกุลนะครับแบบนี้นะครับ
ตาม
มี
เริ่มตายตาย
ซุ้มกอ ค่ายอดิศรนะครับแบบนี้ซุ้มกอปี14ค่ายอดิศรแบบนี้นะครับ แล้วก็โอ้เยอะครับเยอะมากมีพระสังฆจายทั้งจุ่มรักนะครับ
โอเคพรุ่งนี้ใช่ไหมแค่ไอบินบอกพี่
หลากหลายพิมพ์มากนะครับพระสังฆจาย100
แค่ไอบิน
องค์นะครับ
นี่เปลี่ยนนะ
ทั้งมีกริ่งไม่มีกริ่งนะครับอุดกริ่งไม่อุดกริ่งอันนี้เป็นพระปิดตาชุตินทโลนะครับอาจารย์ตัวสร้าง
คนนี้ไม่เปลี่ยน
หลวงปู่หมุนปลุกเสกพร้อมกล่องเดิมนะครับหายากๆแบบนี้นะครับ สวยเดิมมากสีเขียวเหนียวซับนะครับเนี่ย สีเขียวเหนียวซับตรงกับวันเกิดผมเลยวันพุธนะครับก็เลยเช่าหามา
แข่งวะ
สวยๆหรือว่าใครจะชอบนี่ครับ หนุมานจากหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับแบบนี้นะครับ เราก็มีนะครับสวยมาก นะ
ไป
ฝากกดติดตาม นะครับ
กล้องพี่หาย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจบ้านกูมีดีด้วยนะครับ
หาตั้งนาน
จะ
เออ
เคลื่อนไหวเมื่อไหร่ก็จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆให้ได้ชมกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
กล้องเว็บแคม หาตั้งนานแล้ว